ช็อปสนุกหยุดไม่ไหวแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Nike Bangkok ใน Siam Center เรียกได้ว่าเป็น flagship store ของ Nike เลยนะคะ ที่เนี่ยของเยอะมากๆ รุ่นใหม่ๆ รุ่นในตำนาน รุ่นหายากๆเนี่ยต้องมาที่นี่เลยค่ะ แล้วเขายังมี Nike by You ที่สามารถออกแบบตกแต่ง sneaker แล้วก็สินค้าอื่นๆ ในแบบของเรา มาลอง custom มาสร้างความ unique กันได้เลยค่ะ และที่พิเศษสำหรับสมาชิกใหม่ ONESIAM รับฟรี 100 ONESIAM Coin เมื่อช็อปและสะสมยอดการใช้จ่ายครั้งแรก 1,000 บาทขึ้นไป ในร้านค้าที่ร่วมรายการภายใน 6 ศูนย์การค้า ซึ่ง Nike ก็ได้นะ ที่ Nike เพื่อนๆ สามารถสะสมและแลก ONESIAM Coin ได้ด้วยนะ นี่นี่นี่ชอบคู่นี้จัดไปเลยค่ะ ตรวจสอบร้านที่ร่วมรายการได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะคะ นอกจากนี้สมาชิกใหม่ยังได้สิทธิพิเศษอีกเพียบเป็น ONESIAM Member ได้ง่ายๆ แค่เพียงดาวน์โหลด และลงทะเบียนใน ONESIAM SuperApp สแกนแล้วดาวน์โหลด หรือกดที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะคะ